โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการจัดตั้งขึ้นตามมติของที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมีเอกภาพให้เกิดขึ้นในหลักสูตรอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการบริการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเป็นหลักสูตรอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรม รากฐานของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมาจากหลักสูตรเดิมซึ่งมีด้วยกันสองสาขาคือการท่องเที่ยวและการโรงแรมต่อมาได้มีการพัฒนาสาขาเพิ่มเติมเป็นสี่สาขาได้แก่สาขาธุรกิจการบินและสาขาการจัดการภัตตาคารและอาหารแบบเร่งด่วน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีการพัฒนาหลักสูตรการจัดนิทรรศการและงานแสดงเพิ่มขึ้นรวมทั้งการจัดการศึกษาในระดับปริญญาโทในชื่อหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาการจัดการธุรกิจบริการ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการได้ยกสถานะแขนงวิชาต่างๆขึ้นเป็นสาขาวิชาประกอบด้วยหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจการโรงแรมสาขาวิชาการท่องเที่ยวสาขาวิชาธุรกิจการบินและสาขาวิชาออกแบบงานแสดงและการจัดนิทรรศการ นอกจากนั้นมีการตั้งหลักสูตรเพิ่มเติมอีกหนึ่งหลักสูตรคือหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาการจัดการงานบริการหลักสูตรนานาชาติ จากการพัฒนารูปแบบของการจัดการศึกษาตลอดจนความต้องการของตลาดแรงงานที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาทำให้การจัดการศึกษาตามหลักสูตรด้านอุตสาหกรรมบริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้รับการยอมรับในผลผลิตที่มีคุณภาพและมีรูปแบบเฉพาะของตนเองดังจะเห็นได้จากในช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา มีนักเรียนสนใจสมัครเรียนเป็นจำนวนมาก การจัดการอยู่ในส่วนของคณะวิทยาการจัดการ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และโครงการพิเศษต่างๆ ทำให้ขาดความเป็นเอกภาพในการบริหารจัดการ ส่งผลต่อการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต จึงได้จัดตั้งโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการขึ้น เพื่อให้สามารถบริหารจัดการ และดำเนินงานตามพันธกิจหลักในการผลิตบัณฑิตตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยได้อย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพสูงสุด โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมีปรัชญา วิสัยทัศน์ และพันธกิจดังนี้ ปรัชญา เรามุ่งมั่นพัฒนาและผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ ด้านการท่องเที่ยวและการบริการ เพราะกำลังคนในด้านการท่องเที่ยวและการบริการ จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป วิสัยทัศน์ โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มุ่งดำเนินการผลิตบัณฑิตให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันในด้านการท่องเที่ยวและการบริการ ทั้งในระดับชาติและระดับภูมิภาค ตลอดจนพัฒนาองค์ความรู้ในด้านการท่องเที่ยวและการบริการ ให้เป็นที่ยอมรับและเป็นแหล่งอ้างอิงของสังคม พันธกิจ ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพตามวัฒนธรรมสวนดุสิต โดยเน้นจุดเด่นด้านการใช้ภาษากาย คุณภาพ และจริยธรรม สร้างและพัฒนาองค์ความรู้ นวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพของบัณฑิต บุคลากร และเผยแพร่ความรู้ในการบริการทางวิชาการกับสังคม ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ ภาพลูกโลกหมุน สื่อถึงโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ ที่กำลังพัฒนาขององค์กรไปเรื่อยๆ มีการพัฒนาในส่วนของการเรียนการสอน ทำให้นักศึกษามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางการท่องเที่ยวและการบริการ ลูกศรสีเหลือง คล้ายกับมือที่มาโอบอุ้ม สื่อถึงการเคลื่อนไหวขององค์กร ที่เน้นเรื่องของการบริการ การออกแบบนิทรรศการและการจัดการแสดงที่เป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สีประจำโรงเรียน สีม่วง สีเหลืองทอง สีม่วงหมายถึง ความโดดเด่น ความมีพลัง และความสำเร็จจากบุคลิกภาพของนักศึกษา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ สีเหลืองทองหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ความผูกพันและเป็นมิตร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในสายงานธุรกิจการท่องเที่ยวและการบริการ ผู้บริหารโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการประกอบด้วย ดอกเตอร์พรชนิดแก้วเนตร คณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ อาจารย์พิสิทธิ์ธงพุษา รองคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ อาจารย์ณัฐปรียาโพพันธ์ รองคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ อาจารย์ชุติมาจักรจรัส ประธานกรรมการบริหารหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจการโรงแรม อาจารย์ธัญชนกบุญเจือ ประธานกรรมการบริหารหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจการท่องเที่ยว อาจารย์นิพนธ์ระวียัน ประธานกรรมการบริหารหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจการบิน อาจารย์มานะเอี่ยมบัว ประธานกรรมการบริหารหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาออกแบบนิทรรศการและการจัดแสดง อาจารย์สริยาประเสริฐสุด ประธานกรรมการบริหารหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการงานบริการ หลักสูตรนานาชาติ